บ้านแถวบ้านผมมันเปิดเพลงนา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 ด้วยนะ
ไปเจอยู เค ตัวจริง
ไม่มีหรอกไม่มีทาง
เจอเอทุเจอเอทุเจอเอทุเอ้ยนี่ไงหมวกเอฟ เนี่ยอยู่ตัวจริงเนี่ย อา ยู เค
ใช่เหรอ
เนี่ย
ใช่เหรอ
เนี่ย
อายุอายุแตดไอ้เหี้ย อายุแตด
จริงตัวจริงตัวจริง
เจออายุแตดรอดูเลยรอดู
มาก็ได้ปืนชาร์จแล้วกูได้ปืนปืนปืนแฟนแล้วปืนชาร์จแล้วครบเลย เกาะสามเกาะสี่ไม่ได้ครบไม่ครบหมดเลย
ตอนนี้อยากเจออายุอ่ะ
เฮ้ยนี่ อา ยู เค level up ตัวจริง เนี่ยมึงดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยตัวจริง
ยิงหัวด้วยไอ้เหี้ย
เออกูพูดเลย สักพักตายแล้วไอ้เหี้ย
ตาย ตึงไอ้เหี้ยนี่ตึงไม่ตายง่ายๆหรอก
อายุเคเก้าเก้า พี เอส คนละคนละโอ้โหแม่งแบบ มีหลายหลายรหัสจังวะเนี่ยกูเห็นครบตีเลยมั้ย
เราต้องวัดเหรอ
อายุเคเก้า พี เอส คนละเอ้ย ใช่ปะวะมันมีสองชื่อ
ไอชื่อไอชื่อแรกที่เราเห็น แน่นอนเลย
เออแล้วกูกูว่าแม่งแม่งแม่งมากันสองคนวะ เพราะว่ามันมีสองสองรหัสในอายุเค
แล้วใครเล่นล่ะมันมาเพื่อนมาหาช่วยหาไฮไลท์ออก
แบบแบบให้ให้ให้มาปังเลยหรอ
มาปางเหี้ยเลย
เอามาปังแฟนเขาไง
อ๋อนึกว่ามาปางงูออกตัวละพิษ
อ๋อ
เหี้ยผมเจอแล้วพี่
ไหน ตัวจริงของโมละ
ไม่รู้ แต่ว่าเชิงตึงมาก
เฮ้ย
เหี้ยกูโดนตาย
ใครอะใครวะ
ไม่รู้แต่เชิงมันโคตรตึง
โอ้ยเฮ้ยมึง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 ไปไกลกูยังวะ
ใส่หมวกเอฟด้วยพี่
เอฟเลย
ใช่หมวกกูหายด้วย
นี่ไง
มีไอ้วอลเปล่า
เอว
พี่คือความเฮ้ยอายุ
เฮ้ย เฮ้ยอายุกูชุบกันกูชุบกัน
คลิป ปัดคลิป เฮียแบบนี้มันต้องอัดคลิป
มากู มาอายุอยู่ไหนวะ
อยู่ด้านล่าง
นี่ไงกูเจอแล้ว
อายุแตกตายไปซะ
เฮ้ยอายุอายุตัวจริงตัวจริง เอามาเอามา อายุตายเหรอ่ะ
ตั้งไอ้วอตั้งไอ้วอตั้งไอ้วอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงเฮ้ยอายุโอเคเฮียอย่าเพิ่งยิงตัวจริงด้วยกูบอกเลยลากูลากู
ตายไปซะไอ้โก้
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงโอ้โหมึงจะรีบยิงไปไหนล่ะ
อายุเคตายโก้ คนโก้
แล้วมึงจะไปด่าเขาทำไมไอ้สัตว์ แล้วมึงจะไปด่าเขาทำไม
กูเต้นใส่เขาด้วยพี่
มึงจะไปด่าเขาทำไมล่ะกูเมื่อกี้กูกูเดี๋ยวมึงมึงรอดูใน ไอ ยู เค พี เอส อีกตัวหนึ่ง มันมีสองตัวมีสองตัว